งเด้
สี่เมตร
เด้อจับเด้อคนถือไปนวลเด้อ
เปิดอ่ะ
บ่ถามบ่
เดี๋ยวเพิ่นทันได้บอก
มันยังทันได้บอกรอด
อืม
โอ้ยเนาะ
เปิดบอก
คัก โลอันนี้
บอกอีมุ
อืมเจ็บเอวแล้วสั่งรถค่ะ งานเมา
เปิด
เดี๋ยวมันถึงผ่านไปนวลแล้วเออ
อย่าพาวอย่าพาว
ปินไปคุณก่อนรอด
เปิดแล้วบ่อืม
โอ้โหรอดรอด
เปิด
เปิดได้เปิดบัด
ถึง
อืม เพื่อสิมาเนาะน้ำก็ได้ เปิดแล้วบ่อืม ครับสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสู่คนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่สสนวนคือเก่าพี่น้องเอ้ย อ่าตอนนี้ก็ทางสามเพิ่นก็ กำลังปูมาฮอดอ่าริม อ่านี่แหละเนาะพี่น้องเนาะออกมา กายอันน่ะ ห้องนอนน้องสมโอได้ก็ออกมาอ่า ผ่าครึ่งกลางออกไปหาประตูข้างหน้าบ้านเนาะ โดย อ่ะจากใดก็ไปเบิ่งไปชมกันพ่อพี่น้องเอ้ยว่าเพิ่นอ่าปูฮอดไสแล้วเนาะเพราะว่าทางสนวนก็บ่ได้รีวิวให้พ่อพี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งให้พี่น้องเอ้ย ก็คือว่าแหละจักพักหนึ่งแล้วเนาะพี่น้องเนาะอ่ะก็สากแวดสากหยังรอเพิ่นแล้วก็สิเข้าไปเบิ่งอีกพ่อพี่น้องเอ้ย อ่ะ ก็ถือว่าทางเพิ่นก็ไวอยู่ได้บ่เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าเฮ็ดมื้อหนึ่งเพิ่นก็ได้ห้องนอนหนึ่งแล้วก็ได้มาปูออกข้างนอกแล้วพี่น้องเอ้ยอ่ะบ่เกินอ่าภายในอาทิตย์หนึ่งเนาะอย่างว่าเฮิงพี่น้องเอ้ยอ่ะจั่งใดจักมื้อหรือ อ่าหลายมื้อก็เดี๋ยวมาลุ้นนำกันเนาะพี่น้องเนาะว่าทางสร้างเพิ่นสิเฮ็ดรวดเร็วไวส่ำใดพี่น้องเอ้ยก็อิงตามแบบว่าอ่าขัดข้องแล้วมันก็อยากช้าเวลานำเนาะพี่น้องเนาะ อ่าทางสร้างเพิ่นก็ปวดดังปวดแอวพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เจ็บดังอ่า เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดงานอ่า ต่อๆเลยเนาะอ่าพักมีแต่พักผ่อนมื้อเดียวพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็รับงานต่อๆพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็ถือว่าเพิ่นเก่งพอสมควรเนาะพี่น้องเนาะ โดยฮะจังไรบ่เว้าหลายอย่าห่างเข้าไปเบิ่งไปชมพร้อมกับสาวนวลเลยพี่น้องเอ้ยโดย อ่ะพี่น้องเอ้ยโอ้ อ่าตกโอ้อีหยังโซพี่น้องบัดนี้ได้หยอกกันเลยบัดนี้เอาเอาใช้พ่อกับแม่เมื่อเลย
เมื่อแล้ว
โอ้ แม่บอกว่าไหนๆแม่บอกว่าแนวไร
ตั้งใจเรียน
ฮะ
ตั้งใจเรียน
ตั้งใจเรียน
โดย
เซ็งให้ได้
โดย
ขึ้นห้องทุกปี
โดย
อ่าคะแนนดีเด้ <laughs> ผู้ชมยกย่องเว้าถูกต้องอ่านบ่เป็นซ้ำบาดนี่เว้าถูกต้องหมู่เพื่อนสามัคคีแล้วว่ะ
บ่รู้ โดย
เออถือว่าชุมเจ้าบ่ได้เล่าบ่ท่องบ่บ่ได้เล่า
บ่
อืม
อือฮึ
บอกหยังอีกแน่แม่บอกสอนหยังอีกแน่
ให้ตั้งใจเรียนแล้วก็ให้ฟังความย่า
อ่า
อั่น คันเลาเว้าก็บ่ให้เถียง ให้ดุให้มันตลอด
อืม เออนั่นแม่เจ้าก็บอกความดีอยู่เด้
อื ม โดย
นั่นแหละเพิ่นเป็นแม่เพิ่นก็สอนทางที่ดี
โดย
จื่อเอาแหละเพิ่นบอกเพิ่นสอน
โดย
ไผบอกก็อย่าบ่แม่นได้ว่าสิฟังแต่คำอันน่ะแม่สอนฟังเบิดทุกคนขอแต่เพิ่นบอกแนวทางที่มันดีเด้อ
โดย
บ่เฮ็ดในทางที่มันบ่ดีอิหยังอันนี้ให้บ่ให้คิดฮอดแม่
บ่
อิหยังซะ
บ่ได้ให้
อิหยังเออบ่ได้ให้น้ำตาออกอีซื่อ
แหน
อื่ มคิดฮอดแม่บ่คิดฮอดช้างเพิ่นมาเยี่ยมอยู่ไกลบ่ไกลบ่ได้อยู่ประเทศนอกอยู่ประเทศสะหวันนะเขต <laughs> เนาะเนาะ
โดย
หลอดเห็นสิสนใจหัวยิ้มเฉยเหรอเห็นแต่แขวขาวกอกวอกอยู่
หรือว่าจะเปิดไปดีจังนะ
ให้บ่สิหรอกถามเอื้อยแม่
หายบ่
เออบ่ให้ก็อย่าสิหรอกข้อยอยู่นำอยู่ว่าสิ <laughs> อย่าหยอกกันอย่าหยอกกันผู้เบิ่งน่ะอ๋อโตผู้สร้างเพิ่นเริ่มออกมาออกมาแล้วได้บาดนี่เก็บไปเก็บกระดาษไปใส่กระดาษนะเฮ้ยคือเห็นอยู่กินนี่เออเก็บกองนะเก็บกองไปเอาไว้จูดไว้เผาเด้อมันปลิวไปตัวที่อืมปูนเพิ่นก็เนาะว่าบ่เก่งปานใดได้พี่น้องเอ้ยเนาะนี่อืมเพื่อเฮ็ดเบิดเฮือนเบิดบ่ครึ่งหนึ่งเนาะสมโอ
โดย
เอาไว้จูดถ้าบ่นั้นก็เก็บไว้ขายก็ได้กระดาษ
โดย
อืมโอ้แม่ย่าก็เหงาแล้วบัดนี้ลูกไผ่เมื่อน่ะนั่งเหงาแล้วสมโอเอ้ยลูกไผ่อยู่ว่าจักมายังจำบ่วงกับถ้วย <laughs> อ้าว <laughs> ซั่นแล้วคนยังมีลมหายใจไปตู้เอ้ยอืม
เก็บเอาวัดมันเหลือกินเลยเก็บมัน
อืมให้ลูกให้เต้าเก็บไปถั่วแห้ก็หลายอยู่เด้น่ะมักอันน่ะกระแตบฮะ
ได้แนวไป
โอ้ย ให้ลูกสะใภ้มากินแหน่
เอาหัวสิไข่เอาก้อนนั่น
บ่
เอาก้อนนี้
ก็ได้ก็บ่อยากให้โอ้ย
โยกไปโปกโปกเลยจะตาย
โอ้
มาบวกเอาใบนี้ยังไงหัวอีกบ่บ่บ่
เออเอาให้เอาให้เพิ่นมาลำเทื่อ หาลำเทื่อ
มาสองเถื่อเด้
บ่อืม
มาเอาได้เบื่อมากเบื่อมากเด้อ
เอาเอา ให้เพิ่นไปกินน้ำ ส้มโอ
นี่เรียบร้อย
เออพากันเฮ็ดหยังอีกแล้วบัดฮะ หยังบัดนี้ ศูนย์แล้วบัดนี้
ให้ทอดดีแหละลูก อย่าลืม
อ๋อๆๆถึกสร้างเพิ่นเด้อเด้อ โอ้
ตา ภาษาไม่รู้ว่าไม่รู้เรา คือมันอยากได้ โอ้ แน่
มีหยังบาดนี่เอ้าตัวเองเฮ็ดตัวเองบาด <laughs> ตัวเองหัวโลนหัวต่ำเองบาด
ภาษาสับคือแม่เนาะ
อืม
ใส่ภาษา อืม อืม หอดหนึ่งสองสามสี่ห้าหา
แล้วอยู่บ่
หือ
แถวแล้วพี่นอนหอดหาแถวแล้ว
ฮอดหั้นแหล้วนี่เพื่อสร้างเพิ่นเมื่อนี่ก็ฮอดแล้วนี่
หอดนี่แหละ
ตูพี่แหล้ว
เย้ถอดมาก็ได้ เออ
สีกระเบื้องสีสีอันแดงๆเนาะสีแดงๆบ่สีไม้คือบ่แม่นสีไม้ทางใน แต่ว่าลายไม้
ไม่
ถ้าว่าเฮาพระรามพอลีเฮาเบิ่งนี่มันบ่มันออกสีแดงๆอืม
โดย โอ้เหยียบเสือกเลย เกือบเปี้ยลง
ไปใกล้เด้ออย่าไปเตะอันนั้นเพิ่นเด้อเพิ่นกำลังเฮ็ดแล้วหั่นเด้หั่นเด้
นี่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 ยังยัง
ออกมาออกมา
นี่นี่
เขาไปยังในหันนะบ่
อืม ต่างหายหัวแล้วบัดนี้เด้อ
โอ้ อายังบริสุทธิ์มาสินะ
ออกเพิ่นสิได้บ่ได้ง่ายแข็ง
เลือด
อืมแข็งดินแข็งค่ะ ออกอีละออกออกให้สร้างเพิ่นเฮ็ด เคยแต่อันตะปูอันปูนเด้เนาะ ตะปูอันตอกไม้นี่ห้วยร้อนปึ้งๆเด้
ตะปู นาได้ทีเดียวปู
ประตูมันคือ ได้นี่เนาะ
หืม
อ่าประตูเขาเห็ดกับที่หน้ายังนี่ตกกระดูกจะเสร็จอยู่
บ่
เตื่อยขนาดใส่สายยังเตื่อย
อืม
เขาจอหูเดือยมันน่ะใหญ่มันเลิง
ไม่เจ็บนายโอ
แม่นแม่น
เขาใช้ประกอบง่ายๆ
ข่าว แต่
เดือยสั่น
เตะสลับตัวสีหน่อย
ใช้ประกอบง่ายที่สุด เฮ็ดจังไดเขาก็ได้ขาย
บ่อยากงามเด้
เฮ็ดจังไดเขาก็ได้ขายเบิด
อืมเอามาใส่แล้วหนึ่งก็คือว่าไปคนคิดละเอง
ด่าด่า
ได้ขายเอาเงิน
อืมบ่พอเน้นพอนา เตยเบิดเลยเด้ค่ะ
ฮะ เตื่อย
อืม
มันเตยลูก มันเตื่อย
<laughs> เตยก็เตยเท่าไร
เตยเตื่อย
<laughs>
เตยเตื่อยเตื่อยเตื่อย
เอ้าพากันเรียนภาษาแล้วบัด
เตื่อย เตย เตื่อย โอ้ เขาฟังไหม
อืม
มาสับ
บ่ค่อยดีแหล้วอิหยังก็คุมื้อนี่มันดีแบบบ่ได้ขาย
ดีหลายแบบมูสิใช้สิโดนบ่
แม่น หมู่สิบ่ได้ซื้อต่อสินค้ามันก็สิอยู่บ่อนเก่าแหล้วบัดบ่ได้ส่งได้ขาย
โอ้แล้วสิให้สองสามปีให้เป็นมาประตู
<laughs> เดี๋ยวเอาไว้เพไว้โลดจะได้หาซื้อใหม่
สองสาม สี่ แถว แถว
จุดโพไปเบิ่งเจนะนี่นะเอ้า เอออยากซอยสร้างไปซะ ทางไหน
ในพุ่นเลย
โอ้บ้านอันนั่นพุ่นบ่
แม่น
บ่ได้สู่ไปได้ข่อยนะ
ในอยู่ เงียบเหงาเลยเนาะ
แม่นที่เทื่อก็มาแต่บ้านน้องสุโบเด้อก็แล้ว บ่ได้ไปทางนั้น แล้วบ่ได้ติทางเฮือนชาวแตวเฮือนนั่นน่ะ
ยัง
สองหลังหั้นแหละเนาะ อันยังก็ยังแต่เฮือนชาวแตว
คือจะเตียวจะเหลือ
อืม เราก็เอาสร้างคน บ้านเราเองนี่
สี่เมตร ห้า หกเมตรเจ็ดเมตร ศูนย์เมตร หนึ่ง
ศูนย์เมตร ยังศูนย์เมตรบัด
หนึ่งเมตรสองเมตร สามเมตร สี่เมตร ห้าเมตรหกเมตร
อืมจำโอเผาผุ
หกเมตร หกเมตรเจ็ดเมตรแปดเมตรเก้าเมตรสิบเมตร สิบเอ็ดเมตรสิบสองเมตร สิบสอง สองเมตร สิบเอ็ดเมตร
<laughs>
สิบเอ็ดเมตร
ไข่บ่
บ่นะ
โอ้อย่าว่าไข่แล้วให้เราไข่ให้
น้องแม่
ประตูก็ ซื้อมาคือข่อยมาซื้อมาใส่นี่เกิดครัวหาโอ้ย เดี๋ยวไปเตเซอยู่ <laughs> โยดเด้
มันมีอะไร
เออ
นี่เขาจอเนี่ยเดือยมันมันเดินเลย
จักแนวใด เออเสียเตยลงโลด
เดือยเดือยมันหลม
อืมแบบเดียวกันแล้วนี่
โยกยากโยกเยโยกเยกัน
เออหากเบิ่งเฮาบ่ได้ใส่แบบงามอยู่ได้แหละ
เดี๋ยวมันบ่ได้มีมันบ่ได้เป็นน้ำหนักเนาะ
เออ เออ
มันอยู่ในห่างมันก็งาม
มันนวลสั่งไปว่ากล้องเนี่ย
โอ้ยว่า ยังบ่ฮอดสิใดก็นั่นแหละบ่เป็นตาเอา
สี่สิบห้าสูงไม่นวล
อืม
ความสูงสี่สิบห้าเด้อสี่ สี่สิบห้า จากโต๊ะ
เตยเบิดกูอันเลยเด้น่ะห้องน้องสุโอก็
เรื่องเลย
ของขาน้อยตรงนั้น
เออ
แล้วก็ทูกับโรตาต้ามัน
เออถูแล้วแต่ลำเฮือนใหญ่ข้อยก็ยังถูได้เวลาเปิดถูห้อง
เออ สูงสี่สี่สิบ
อืม
กระเบื้องพุ่นแหละ
สี่สิบพักเลย
เห็นแล้วว่าอยู่มันต้องยก
อืม
ได้เลย
มันจะใช้ยก
มันเตยเด้
ยกแล้วเขายกแล้วทีนั่นเลย
อืม
ปิดเปิดยกขึ้นนิดนึง
สูงสูง
มาตรฐานโอ้ยบาข่อยไปสั่งเนาะมื้อนั้นก็สั่งอันนั้นประตู ประตูบัดเฮาบ่เลือกเอาบ่คืองามอยู่บัดเพิ่นไปส่งแล้วจักแนวใด
สาม สามสิบสองเมตร สามสิบสองเมตร
ตัวเองบ่ได้เฝ้าเด้
สามสิบสองเมตร
ส่วนหลายไม้อันนี้เด้นี่ไม้ ไม้แคนบ่ไม้ใส่ ว่ามันบาดมือเด้อเด้อจะบายอย่าดิโครงสร้างเพิ่นไว้ไว้ อู้สร้างเฮ็ดแดดต้นช่อง สิได้
เอาอยู่เข้าไป
<laughs> เอาหิวไป เออ <laughs> เสียแต่แตด คือสิทาแล้วเด้อเนาะสีเนาะบ้านแม่น้องหนิง
ยังบาทหนึ่ง
อืมยังบ่ อืมทาสีแล้วปูกระเบื้องต่อ
งามเนาะกระจอกแปลง
สี่ห้าโมงพุ่นได้บ่สร้างสิมื้อนี่
ประมาณแล้วสี่โมง
อืม
สี่โมงครึ่ง
อืม
สี่โมงครึ่ง ที่เบิ่งว่าอยู่
มันเพิ่นคือบ่ปกให้เพิ่นอีหล่ะนะบ่ปกบ่ ตากแดดมันนั่นได้บ่ อืม
ตากแดดตากแดด
อืม
เยี่ยมหัวอะไร อีอีก็เลยเออ
อืม
ป้า ได้แล้ว
นั่งเด้อนั่งมันแตกเด้อ นั่งดี
หอย
ๆฮะ
หอย
อืม
หอยแล้วกับใบไม้ ดอก ก้อนหินแตกเลย ไม่รู้ว่าเขาพูด
อืมเพิ่นเหยียบใส่เด้เหยียบหอยใส่ เหยียบหอยใส่ เสือนอนไผไปไว้อยู่บ่อันเลาะฮะ โอ้
เจ็ด
แต่กระเปียงสีชมพูบ่ของอาวนะ
โดย
อ่ะคือบ่ไว้ในตู้มันขี้ฝุ่นเข้าได้อะ พากันเฮ็ดหยังน่ะ
งาม
งามบ่
โดย
อืม
ผู้สาว
สีหยังก็งาม
แกะ
อืม
ยกกองอยู่ที่
เลย
โดย
เออเนาะโต๊ะโทรทัศน์เฮานี่มื้อใดเด้สิแล้วนี่
โดยมือมือมือก็โลแล้ว
มื้อก็โลแล้วโอ้ซั่นบ่
โดย โดย
เอาว่าขึ้นไปว่าสิยกลงมาอีกเนาะ
โดย
อ่า เอาเอา เฮ็ดไปเรื่อยๆ เนาะสมโอ เฮ็ดก็ได้โต๊ะได้ตั้งใส่โทรทัศน์ให้เอาไว้ใช้สาโทรทัศน์เอาไว้อยู่ในห้อง
ในห้อง
อืม เมียงหัวมันคือบ่ย้ายไปแตะทีบนะหัวมันน่ะมาคาบบ่
นั่นแหละ เอามาหมกเอามาหมกก็บ่น่ะบ่บกก็เอาไว้หม้องเก่าแม่เพิ่นว่าอยากได้เอาซั่นบ่หรือจังไดบุ
โอ้ อืมไม่อยากได้มือมก
แม่เพิ่นว่าเอามาหมก
อืม
บ่ละอยากเอาซั่น
โอ้ทางสามเพิ่นก็ลุยงานต่อเลย ผสมปูน
เด้อจับเด้อก็มันถือไปนวลเด้อ
เปิดอ่ะ
บ่ถามบ่
เดี๋ยวเพิ่นทันได้บอก
เพิ่นยังทันได้บอกรอด
อืม
โอ้ยเนาะ
เปิดบอก
คัก โลอันนี้
บอกอีมุ
อืมเจ็บเอวแล้วสั่งรถค่ะ งานเมา
เปิด
เดี๋ยวมันถึงทางไปนวลได้โอ๊ตว่า
อย่าพาวอย่าพาว
ปินไปคุณก่อนรอด
เปิดแล้วบ่อืม
โอ้โหรอดรอด
เปิด
เปิดได้เปิดบัด
ถึง
อืม เพื่อสิมาเนาะน้ำก็ได้ เปิดแล้วบ่อืม อ๋อยกที่สองสร้างว่ะ
แล้วก็ใส่โคเมี่ยน
อืม บ่มีกระถางบ่
นี่อยู่มืออื่นยังเอาออกมา
อืมเอากระถางมาป้าไว้ให้เพิ่นนี่
โดย
ใส่น้ำรองไว้ง่ายกว่า
โดย
พอบ่พอก็ตักเอาโลด อืม
ดีพอแล้วว่ารถ
นะ
เออไก่เลยต้นนี่แหละเขายอกไปยอก
อืม
แม่มันไป
หมดน้ำแน่
เจ้ามือ
ไปคู่ไว้นั่นน่ะ
เออ
ใช้คูไว้นำ
เห็นลูกเครียดเครียดออกมาเออ แต่พยายามซื้อ ตัวเองก็ขายตัวกินเอง
อืม
โอ้บริเขาบริกิน
หมด เล็กตะปูตอกปูน
หืม
เล็กตะปูตอกปูน
อืม ปูตกปูนน้ำจึงตกได้
เล็กตะปู ตอกเหล็ก
อืม
บ้า หลักตะช่าง
แม่นว่ากลับป่าเลยบัดนี้เด้อ
ดู
อืม กลับปะสร้างก็เด้อบัดนี้เด้อ โอ้ย อ่ะพี่น้องเอ้ยทางสร้างเพิ่นเฮ็ดต่อเนาะ
สบายดี
โดยโดย อ่า เนาะไปเด้มาบัด กลับป้าก็เริ่มไปตู้เด้อ
โดยสบายดี
โดยโดยเพื่อมา กลับป้าเด้อสร้างเด้อ โดย เอาพี่น้องเอ้ย สร้างเพิ่นก็ยังลุยงานต่อเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็ อ่า สามโมงพี่น้องเอ้ยสามโมงเช้า เช้าสามนาทีเนาะโดย อ่าตอนนี้ก็กำลังอันอ่าปูมาฮอดอ่าใกล้สิฮอดประตูแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย สามก็ยังบ่ได้เมืองง่ายเนาะเพราะว่าเพิ่นก็อยู่เขตนี้ ถ้าสนวนกับเผื่อแบะนี่แบะหันเมื่ออ่าตลาดอีกคนพี่น้องเอ้ยซื้อกินซื้ออยู่เนาะซื้อกับข้าวกับน้ำนี่แหละเมื่อค่ำได้ก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าทางสนวนก็มาคนเดียว อ่ะจังไรคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเด้อ เอฟ ซี เออสุขุสู่คนเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ทางสนวนนี่เด้อก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามและก็รับชมเข้ามาเป็นกำลังใจเนาะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องเอ้ยขอกล่าวคำว่าสบายดี